เป็นข้อความที่พลตำรวจเอกประวุฒิ ถาวรศิริอดีตที่ปรึกษาสบ10และอดีตโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รีทวิตข้อความทวิตเตอร์ส่วนตัวหลังหยุดเคลื่อนไหวนานกว่า2สัปดาห์ซึ่งในยามปกติความเคลื่อนไหวในการทำงานแทบจะทุกวันรวมถึงยังมีกลุ่มไลน์ที่ใช้สื่อสารกับนักข่าวตลอดมาและจะเข้ามาตอบคำถามด้วยตัวเองทุกครั้งแม้จะอยู่ในช่วงดึกดื่นขณะที่เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกประวุฒิเพิ่งจะรีทวิตส่วนตัวชื่อ @ดร.ประวุฒิเกี่ยวกับการจราจรบริเวณซอยอโศกการจราจรบนถนนเพชรเกษมและตำรวจจราจรที่นำหินและเศษอิฐมากลบหลุมบ่อบนถนนสรรพวุฒิอีกด้วย ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังจากที่พลตำรวจเอกประวุฒิได้ลาพักร้อนไปยุโรป2สัปดาห์จนกระทั่งได้ลาออกจากราชการตำรวจในตำแหน่งที่ปรึกษาสบ10ขณะที่สื่อมวลชนประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่น้อยที่มีความในใจอยากฝากถึงอดีตท่านโฆษกของพวกเขาเช่นเดียวกับบรรยากาศบนชั้น 4 ของอาคาร 1ซึ่งเป็นห้องทำงานส่วนตัวของพลตำรวจเอกประวุฒิร้างและเหงา
คดีระเบิด ท่านยินดีที่จะตอบทุกคำถามแม้แต่คำถามไหนที่ถ้าเราถามไปแล้วท่านยังตอบไม่ได้ท่านก็จะติดไว้แล้วก็ จะมาให้ความ กระจ่างในวันต่อไปหรือพยายามหาข้อมูลมาเพื่อให้สื่อได้มีงานแล้วก็ได้คลายความสงสัยในส่วนของประเด็นนั้นๆนะครับผมว่าท่านเป็นถ้าในมุมของผมนะผมมองว่า ท่านเป็นคนหนึ่งเป็นตำรวจคนหนึ่งที่ทำงานอย่างตั้งใจ ยอมรับนะครับแรกๆก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผมเคารพในการตัดสินใจของท่าน ผมมองว่าท่านเป็นตำรวจที่ เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วครับท่านคงมีเหตุผลในการที่จะตัดสินใจแล้วก็ ท่านคงคิดดีแล้วฮะที่ตัดสินใจแบบนี้ไปผมก็ขอให้ท่านโชคดีในส่วนของอนาคตแล้วก็ มีความสุขในสิ่งที่ท่านตัดสินใจแล้วครับ
สำหรับท่านประวุฒิกับสื่อมวลชน มีความสนิทสนมเหมือนกับพี่น้องกันนะครับ เวลาวันอาทิตย์ หาก ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีแถลงข่าวเราก็สามารถโทรไปถามท่านประวุฒิได้ว่า ตอนนี้มีความคืบหน้าเป็นยังไงเกี่ยวกับคดีต่างๆท่านประวุฒิก็จะไม่รังเกียจที่จะรับสาย ของผู้สื่อข่าวไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหนท่านก็รับสายเพื่อตอบคำถามของนักข่าวครับ
แล้วโดยส่วนตัวนี้รู้สึกยังไงบ้างครับกับการลาออก ท่านประวุฒิครับ
ความรู้สึกส่วนตัวก็ใจหายนะครับเพราะว่าท่านประวุฒิก็ ครองตำแหน่งโฆษกมาหลายปีทำให้เกิดความคุ้นเคยว่าโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติหากนึกถึงเราก็ต้องนึกถึงท่านประวุฒิ ถาวรศิริ แต่ เราก็ต้องเข้าใจครับเพราะว่ามันคือวัฏจักร วงจรของตำรวจ ครับ
เช่นเดียวกับนายจิตรกรบุษบาหรือปูจิตรกรคอลัมนิสต์ชื่อดังโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวตั้งข้อสังเกตเป็นคำถามถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงที่มาที่ไปของหนังสือลาออกของพลตำรวจเอกประวุฒิเนื่องจากวันที่ยื่นใบลาออกของพลตำรวจเอกประวุฒิยังอยู่ระหว่างพักร้อนราชการที่ต่างประเทศและกรณีที่ผบ.ตร.ชี้แจงต่อสื่อมวลชนว่าไม่เห็นหนังสือดังกล่าวเพราะต้องเซ็นเอกสารจำนวนมากต่อวันนั้น เป็นคำชี้แจงที่เป็นเหตุเป็นผลหรือไม่ อรรถจิตถาวัชรานนท์ทีมข่าวอาชญากรรมรายงาน
ไปดูอีกคดี